ถึงอายุ 70-80 ผู้มีประโยชน์ขนาดไหนอ่ะ
ครับ
โอ้ไม่ต้องไปเรียนแล้วไม่ต้องไปทำงานหรอก
อืม
หลวงตาเชื่อหลวงพ่อนี่ไม่ทำงาน ไม่ทำงานยังไม่พอเลยไม่เรียนด้วย ไม่เรียนยังไม่พอเลยบวชต่างหาก
อ๋อ เงินเดือนก็เยอะโบนัสก็เยอะนะครับตอนนั้นนะครับ
โอ้ ลาเลยเขาว่าบ้าแล้ว ตอนนั้นอ่ะมึงบ้าแล้วมึงไป หลวงตาก็เลยบอกกูไม่บ้าหรอกเพราะกูไปนี่กูรวยแน่นอน
ครับ
ทีนี้คำว่ากูรวยแน่นอนเนี่ย กูมาแล้วกูต้องฝึกแน่นอนนะไปพูดไปแล้วเนี่ย
อ๋อ
ถ้ากูไม่ฝึกกูตายแน่นอน โอ้เสียชื่อแน่นอนโหนี่มันก็ต้องเอาจริงแล้วไว้ตู้
อ๋อ
เมื่อคนเนี่ยทิ้งลูกทิ้งผัวทิ้งเมียมาเนี่ยกะว่าจะไม่กินนอนสวดมนต์เอาให้หนักเนี่ย ท่านคิดดีๆนะ ท่านคิดดีๆนะ ท่านเอาจริงนะมันท่านมาเลาะเลาะแหละแหละนะใช่นะ ท่านต้องแก่นะ
ครับ
แล้วใครจะดูแลท่านนะ
อืม ทำไมรูปลักษณ์ของหลวงปู่ดูนะครับในบางสถานที่คนถึงมองเห็นท่านเป็นครูบาศรีวิชัยหรือ
พูดมาเนี่ย เกี่ยวข้องกับท่านหมดละ คือมันเป็นสายใยกันหมดนะ
ครับ
อาจจะเคยเป็นอาจารย์ลูกศิษย์กันมาก็100 ปีเกิดทีอ่ะ
ครับ
พระเจ้าองค์ก่อนก็ตามอายุไขอ่ะโพธิสัตว์เขาอยู่ที่ไหนแล้วเขาไม่อยู่ ต้องรีบทำ รีบตายรีบเกิดรีบทำรีบตายรีบเกิด ไม่ใช่รีบเกิดรีบเสวยบุญแล้วก็รีบตาย ไม่ใช่ ท่านเกิดมาท่านก็ทำนะสร้างบารมี สร้างความดีอ่ะ พอท่านตายแล้วท่านก็เกิดเลยนะ ยุคนี้มัน โอกาสดีครับโอกาสดีคือ ภพชาติดี
ครับ
สถานที่ดี เวลาดีเอาพระเจ้าองค์ปัจจุบันเนี้ย มนุษย์100 ปีไงปัญญาธิกานะ ปัญญาธิกาท่านเป็นพุทธเจ้าที่มีคุณกับ มนุษย์มากมีมนุษย์ที่ปรารถนาเป็นโพธิสัตว์หรือปัจเจกหรืออะไรเยอะแยะยุคนี้ ไม่เหมือนยุควิริยธิกานะยุควิริยธิกานี่มันยุคเสวยบุญ ไม่นะ เสวยบุญล้วนๆนะ มีเกิดกับตายอย่างเดียวเลย โห องค์ปัจจุบันเนี่ยพอ ขนาดท่านตรัสรู้ยังมีการฆ่ากันเลยยังมีรบกันเลย
ครับ
เพราะฉะนั้นมนุษย์มันเห็นได้สองทาง มีดีสุดๆแล้วก็เลวสุดๆถ้าเราบางยุคเนี่ยยุคเจริญทางศีลธรรมเนี่ย ด่ากันนิดหน่อยยังไม่มีเลยตู จะไป เรียนอะไรอ่ะ ท่านมัวแต่โอเอโอเอพิจารณาให้ดีนะจ๊ะ ท่านสามารถจะสร้างบารมีได้หลายร้อยปีแล้วเนี่ย รีบตายแล้วรีบเกิดกันแล้วกัน เกิดแล้วรีบทำนะต้องอธิษฐานนะ ฝากชีวิตเนี่ยพุทธังชีวิตตังเนี่ย ฝากทุกวันก่อนนอน
ครับ
ครับ <laughs> มันจะกลับมาบับนะครับมองภาพท่านหลวงพ่อนะเนี่ยจับหลวงพ่อนี่แหละ <laughs> ท่านก็จะมาพร้อมกำลังจักรพรรดิ พร้อมพรหมวิหารเพราะฉายาท่านคือพรหมพัญโย ถ้าจะเข้าไปใน สายใยกับท่านเนี่ยคือ ท่านต้องสวดมนต์ <laughs> ใช่ไหมนึกถึงหลวงปู่นึกถึงจักรพรรดิแล้วท่านก็ต้องแผ่ ไปไว มันจะ ได้ไม่ได้ก็แผ่ไปเถอะ เห็นก็แผ่อย่างน้อยๆเราก็มีเมตตาทุกครั้งที่แผ่ มันก็จะ ชิน ในอนาคตเวลาท่านนึกแผ่เนี่ยมันจะมีความรู้สึกเอง ที่ทำมาอย่างนี้แหละ ท่านบอกเองก็แผ่ไปเลยใหม่ๆอ่ะ <laughs> พอเองแผ่นานๆเข้าเนี่ย คลื่นมันก็นิ่งขึ้นคลื่นมันก็เบาขึ้นมันก็จะมีความรู้สึกเอง
ครับ